ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราทำโครงการที่เราใช้คำว่าร่วมคิดร่วมฝันปลุกปั้นกัญชงไทยนะครับเนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเนี่ยได้พัฒนาเรื่องกัญชงและกัญชามาระยะเวลาประมาณหนึ่งปีแล้วก็มีความก้าวหน้าอย่างมากนะครับ เรา ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือแปลงที่เราทดลองปลูกทั้งกัญชงและกัญชาที่วันเน้นเนี่ยตอนนี้เราเน้นเนี่ยคือเรื่องกัญชงเนื่องจากกัญชงเนี่ยมันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถเอาส่วนประกอบต่างๆไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงเปิดแปลงปลูกของเรานะซึ่งเราปลูกไว้จำนวนมากเนี่ยซึ่งเป็นแปลงเปิดเนี่ยให้ผู้สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชม ในกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของการประชุมวิชาการผู้ที่สนใจก็จะมา รับฟังมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นมารับทราบเกี่ยวกับวิธีการเรื่องของสายพันธุ์เรื่องการปลูกรวมทั้งการจำหน่ายรวมทั้งการสกัดเอาส่วนประกอบต่างๆไปใช้ประโยชน์ขณะเดียวกันเนี่ยบ่ายวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์และก็วันจันทร์เนี่ยเราเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมด้วย จะได้มาสัมผัสสถานการณ์จริงว่าแปลงปลูกมันเป็นอย่างนี้นะต้นมันเป็นอย่างนี้แล้วผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมันหลากหลายอย่างไรนะครับแล้วเราก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองเราก็มีแผนที่จะพัฒนาต่อไปไปข้างหน้านะโดยเฉพาะกัญชงเนี่ยเราก็จะมองว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถที่จะให้ประชาชนภายนอกมาร่วมมือกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อเพิ่มจำนวนพื้นที่ในการปลูกให้ได้ผลผลิตเยอะๆเพราะตอนนี้มีความต้องการสูงมากนะมีเอกชนที่ต้องการมาซื้อสารสกัด ซี บี ดี จากเราแบบแบบไม่จำกัดจำนวนขณะเดียวกันเนี่ยใบต้นรากเนี่ยก็มีสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้สามารถจำหน่ายได้เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจซึ่งจะทำให้ผู้ปลูกเนี่ยโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะมีรายได้ ขึ้นมาอีกทางหนึ่งด้วยครับ
ค่ะอยากสอบถามว่าถ้าประชาชนที่สนใจอยากจะปลูกกัญชงหรือว่าเรียนรู้กัญชงเนี่ยต้องต้องศึกษาไปทางไหนได้บ้าง
คือตอนนี้ทางกฎหมายเนี่ยยังมีการควบคุมอยู่ระดับหนึ่งนะยังไม่ได้เปิดว่าทุกคนใครจะปลูกก็ปลูกได้เลยจะต้องมีการควบคุมมีการแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นจุดสำคัญคือต้องมีมหาลัยนะซึ่งในมหาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีมหาลัยมีสถาบันการศึกษาอยู่ห้าแห่งที่ได้รับสิทธิ์ที่จะสามารถร่วมมือเอกชนได้แล้วมหาลัยขอนแก่นเป็นหนึ่งใน ห้าสถาบันนะฮะซึ่งเราก็จะยินดีที่จะต้อนรับนะสมาชิกเครือข่ายนะที่จะมาเป็นเรียกว่ามาเป็น partner นะที่จะร่วมปลูกกับมหาลัยขอนแก่นซึ่งตอนนี้ก็เรากำลังรอสายพันธุ์ของมหาลัยขอนแก่นเองนะซึ่งคิดว่าประมาณปีครึ่งเนี่ยเราจะมีสายพันธุ์ของมหาลัยขอนแก่นเองซึ่งสามารถที่จะเอาไปลงพื้นที่แปลงปลูกได้ทั้งในพื้นที่มหาลัยขอนแก่นเองแล้วก็ร่วมมือกับประชาชนนะภายใต้เงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับก็เดียวกันตอนนี้ถ้าเร็วที่สุดตอนนี้ก็จะมีสายพันธุ์จากภาคเหนือทางเกษตรที่ที่สูงนะครับที่เขาเอามาให้เราปลูกแล้วเราก็พิสูจน์แล้ววันปลูกได้และผลผลิตก็ดีด้วยนะซึ่งตรงนี้ก็จะเร็วขึ้นแต่ทราบว่าในการไปขอเม็ดพันธุ์เนี่ยค่อนข้างจะมีคิวยาว อาจจะไม่ได้เร็วนะฮะ อาจจะต้องรอพันธุ์ของ เค เค ยู ซึ่งถ้าเราอีกปีครึ่งถ้าเราจดสายพันธุ์ได้เนี่ยเราก็จะผลิตเม็ดออกมานะเพื่อให้ ประชาชนได้เอาไปจำหน่ายเอาไปปลูกครับ
มีเพิ่มเติมไหมคะขอบคุณค่ะ